สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองโดยคุณครูสมบัตินาคมอญนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เป็นการทบทวนนะคะนักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ บทที่สิบสองชาติของเรานะคะนักเรียนเคยอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะทบทวนนะคะ และจะได้ดูว่า เอ่อเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเราได้ทำแบบฝึกหัดต่อไปว่าเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเปิดไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูไปด้วยนะคะ ชาติของเรา เด็กๆชอบครูกิติ เพราะครูกิติใจดี พูดเพราะไม่ชอบทำโทษ ชอบให้โอกาสเด็กๆ ได้คิดปรับปรุงตัวเอง ครูกิติมีกิจกรรมแปลกๆ ให้เด็กๆเล่นสนุกอยู่เสมอ ครูกิติมาแล้วดูสิ ครูกิติถืออะไรมา กล่องใหญ่สองกล่อง ในนั้นมีอะไรนะ เด็กๆส่งเสียงฮือฮา เมื่อเห็นของในกล่อง กล่องใบแรก เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยสีสวยงาม อีกกล่องมีกระดาษรูปแผนที่ และชิ้นไม้สี่เหลี่ยมเต็มกล่อง ทุกคนเข้าเข้าใจวิธีเล่นกล่องแรก แต่กล่องที่สองนี่สิ เล่นอย่างไร ให้นักเรียนวางไม้ตามแนวตั้ง ตามรอยเส้นแผนที่ วางต่อต่อกัน แต่ไม่ต้องติดกัน ครูกิติอธิบาย เปิดหน้าต่อไปนะคะ หลังจากแบ่งกลุ่มทำงานแล้ว เด็กๆทุกคนทำงานที่ท้าทายด้วยความตั้งใจ กลุ่มแรกทำรูปต่อเป็นแผนที่ประเทศไทย เด็กๆแบ่งชิ้นรูปตามสีกลุ่ม ตามกลุ่มสี ประกอบเป็นรูปเล็กก่อน แล้วจึงค่อยนำมารวมกัน เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย กลุ่มที่สองเรียงชิ้นไม้ ตามรอยเส้นรูปแผนที่ เด็กๆแยก แยกพื้นที่ กันทำเป็นส่วนๆ ทุกชิ้น ต้องวางต่อต่อกันอย่างระมัดระวัง ถ้าเผลอเอามือไปกระทบเข้านิดเดียวก็ล้มทั้งแถว แต่ทุกคนมีความพยายามในที่สุดก็สำเร็จ ครูกิติชื่นชมผลงานของนักเรียน ก่อนจะตั้งคำถาม ใครอยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง ถามได้นะ ภูผารีบยกมือก่อน คุณครูครับ ผมอยากทราบว่าใครเป็นคนสร้างชาติประเทศ คนสร้างชาติไทยคือ ใครเป็นคนสร้างชาติไทยครับ อขอโทษทีนะคะ เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชม ใครเป็นคนสร้างชาติไทย ก็คนไทยนี่แหละสร้างตะสร้างตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว เมื่อก่อนคนไทยต่างคนต่างอยู่ แยกเป็นกลุ่มๆ จนกระทั่งมีกษัตริย์ของคนไทยกลุ่มหนึ่ง ทรงเป็นผู้นำและนักรบที่กล้าหาญค่อยๆรวบรวมดินแดนและผู้คนเอาไว้ กษัตริย์องค์ต่อๆมาก็ทรงเป็นนักรบเช่นกัน เสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ป้องกันไม่ให้ข้าศึกมารุกราน จนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบัน ถึงแม้ไม่มีการสู้รบกับข้าศึกเหมือนสมัยโบราณ แต่พระองค์ก็ทรงปกครองแผ่นดินและแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข เด็กๆฟังอย่างซาบซึ้ง ชาติไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชน ทรงปกครองและรักษาชาติไว้ไม่ให้ตกเป็นทาสของชาติอื่น ครูกิติให้นักเรียนคนหนึ่งลองขยับรูปต่อแผนที่ประเทศไทย แต่รูปยึด แต่รูปต่อยึดแน่นไม่มีส่วนใดแยกออก ครูกิติให้นักเรียนอีกคนผลักชิ้นไม้ที่เรียงไว้เพียงชิ้นเดียว ปรากฏว่าไม้ล้มทับกันไล่ไปทีละอันจนหมดแถว เด็กๆนั่งเงียบ มองภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าทุกคนใช้ความคิด หนูรู้แล้วค่ะ น้ำใสพูด รูปที่ต่อไม่หลุดจากกันเหมือนคนไทยต้องมีความสามัคคีกัน ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคนไทยไม่รักกันไม่สามัคคีกัน ก็เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มไปทีละชิ้นใช่ไหมครับหม่งพูด ถูกต้อง ครูกิติชี้ให้เห็น ถ้าคนไทยไม่รักชาติไทย ไม่สามัคคีกัน ทำให้เรื่องร้ายๆ เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในไม่ช้าประเทศก็จะล้มลงได้เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มทีละชิ้น คนไทยเท่านั้นที่จะรักษาชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป เป็นเป็นไงคะนักเรียนนะคะ เป็นการอ่านทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ เล่มนี้ค่ะนะคะ อืม หยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นักเรียนทำไปแล้วนะคะ วันนี้ให้เปิดหนึ่งหน้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เปิดข้อสองค่ะ เราจะมานะคะ ดูข้อความที่เขากำหนดให้นะคะนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกในช่องนะคะ ในวงกลมนะคะ ตามข้อความที่เป็นจริงในเรื่องชาติของเรา คุณครูถึงได้ให้นักเรียนนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งจำได้นะคะ ว่าอ่ะพร้อมแล้วนะคะ เตรียมดินสอขึ้นมาเลยค่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง กล่องใบแรกเป็นรูปต่อแผนที่ประเทศไทย นักเรียนว่าถูกไหม ใช่ไหมคะ คิดดูนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงมาในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เอ๊ะ ในวงกลมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง อ่านพร้อมคุณคะ และคิดไปด้วยนะคะ กล่องอีกใบมีกระดาษรูปแผนที่ และชิ้นไม้สี่เหลี่ยมเต็มกล่อง ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นักเรียนกาถูกลงไปค่ะ กาดีๆนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อเอ่อ ข้อสามนะคะ อ่านด้วยนะคะ นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม จนงานสำเร็จทั้งสองกล่อง นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม จนงานจนงานเสร็จทั้งสองกลุ่ม จริงไหมคะ ทั้งสองกล่องเลยใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ อ้าว กาถูกลงไป ใช่ไหมคะ ครูกิติชื่นชมนะคะ ภูมิใจในตัวนักเรียนมาก เพราะว่านักเรียนทั้งสองกลุ่มนั้นทำไมคะ มีความพยายาม ต่อไปค่ะ ผลงานทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องสามัคคี ผลงานทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องสามัคคี นักเรียนว่าใช่ไหมคะ คิดดิใช่ไหม ความสามัคคีคืออะไรคะ ร่วมแรงร่วมใจกันใช่ไหม ใช่ค่ะ ต้องถูกต้องนะคะ ถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันงานจะเสร็จไหม ไม่เสร็จใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรามัวแต่เกี่ยงกัน แต่ผลงานนั้นเสร็จเพราะเด็กมีความพยายามนะคะ ช่วยกันมีความสามัคคี ต่อไปค่ะ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ทำให้ทุกคนมีประเทศไทยอยู่ในปัจจุบัน จริงไหมคะ คิดดูให้ดี พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ใช่ค่ะ ทำให้คนทำให้ทุกคนมีประเทศไทยอยู่ในปัจจุบัน อ่า ที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะลูก นะ เด็กๆกล้าถูกนะคะ ต่อไปค่ะ คนสร้างชาติไทยก็คือคนไทย ใช่ไหมคะลูก ใช่ค่ะ ก็คือคนไทยที่เป็นนักรบและมีเป็นผู้ที่กล้าหาญใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย คนไทยเท่านั้นที่จะรักษาชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป นักเรียนว่าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เหมือนแท่งไม้ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะถูกนะคะ ถ้าคนไทยนะคะ แตกแยกนะคะ ก็เหมือนจิ้งไม้ที่ล้มทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราสามัคคีรักใคร่ปองดองกัน เราก็จะมีประเทศชาติที่อยู่ต่อไปได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม ให้นักเรียนนะคะ เติมพยัญชนะลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่ตรงกับความหมาย เติมพยัญชนะลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่ตรงกับความหมาย อ่ะ ความหมายจะอยู่ด้านนี้ เห็นไหมคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก ความหมาย อ่ะ มาอ่านความหมายที่หนึ่งก่อนค่ะ เก่าก่อน อ่านด้วยค่ะ เก่าก่อน ความหมายที่สอง ทำโดยมานะบากบั่น ทำโดยมานะบากบั่น สาม สำแดงออกมาให้เห็น สำแดงออกมาให้เห็น สี่ บ้านเมือง แว่นแคว้น ห้า สู้รบ หก ดูแล คุ้มครอง บริหาร อ่ะ มาดูอันแรกเลย เลขหนึ่ง มันจะลงมาอย่างนี้เห็นไหมคะลูก นี่คือเลขหนึ่งนะคะ อะไรคะที่หมายความว่าเก่าก่อน ถูกต้องค่ะ โบราณ เขาให้สระโอมาแล้ว สระอานอนเนนมาแล้ว ตรงนี้ต้องเติมอะไรคะ บอใบไม้นะคะ แล้วก็ลานก็รอเรือนะคะ โบราณ นี่อ่านตามแนว แนวอะไรคะ แนวตั้ง ข้อสอง เป็นแนวนอนอย่างนี้ เห็นไหมคะลูก พอมีพอพานมาให้ สระอา ยอยักษ์ สระอา เราจะต้องเติม ต้องดูก่อนว่า ความหมายคือ ทำโดยมานะบากบั่น อันไหนคะ โอ้ ถูกต้องค่ะ ต้องคือความพยายาม ใช่ไหมคะ เติม ยอยักษ์ พายา ยาม ยออา มอ ยาม พยายาม เห็นไหมคะ หนึ่ง อ่านว่าโบราณ ถ้าตามแนวนอนก็คือพยาบาล พยายามนะคะ ต่อมาค่ะ สำแดงออกมาให้เห็น นี่ นี่ สำแดงออกมาให้เห็น ปรอา ปลา ปลาอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ปรากฏ เติมตัวอะไร เติมเอง คุณครูไม่บอก อ่ะ ต่อไปค่ะ สี่ บ้านเมือง แว่นแคว้น เติมตัวอะไรตรงนี้ เขาให้รอเรือสระอะ มีสระเอ อันนี้สอสลา เติมคำว่า ประเทศ อ่า เขียนเองนะ ประเทศเขียนยังไง ถ้าเขียนไม่ได้ นักเรียนก็ต้องเปิดย้อนไปดูในเนื้อเรื่องคำว่าประเทศเขียนอย่างไร ต่อไปค่ะ ข้อห้า คำว่าสู้รบ อะไร คำไหนที่หมายความว่าสู้รบ อ่า ต้องตามนี้ สองตัวเอง เขาให้รอเรือมาแล้ว ตัวนี้ต้องตัวอะไรคะ ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ บอใบไม้อ่านว่ารอโอบอรบ นักรบนั่นเองใช่ไหมคะ สู้รบกัน ต่อไปค่ะ ดูแล คุ้มครอง บริหาร ตัวอะไรไม่รู้ ให้กอไก่มา คอรออ ดูแล คุ้มครอง เติมคำว่าอะไรคะ ถูกต้องอีกแล้ว ปกครอง ปอปลา กอไก่รอเรือนะ คอรอองอ ครอง อ่านว่า ปกครอง นะคะ คุณครูเติมให้สองข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสอง สาม สี่ ห้า หก คุณครูเฉลยให้แล้ว แต่คุณครูไม่เขียนให้ นักเรียนต้องไปดูเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ นะคะ ให้นักเรียนโยงคำนะคะกับความหมาย เรามาดูคำก่อนอ่าคำแรกเลยทาส เราได้อ่านพร้อมกันค่ะทาส เผลอ โอกาส ท้าทาย แผนที่ ด้านนี้ค่ะอ่าน อ่านไปอ่านไปด้วยกันนะคะ หลงลืมไปชั่วขณะ หลงลืมไปชั่วขณะ ชวนทะเลาะ ชวนทะเลาะ ผู้ยอมตนให้อยู่ใต้อำนาจ ผู้ยอมตนให้อยู่ใต้อำนาจ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสม แบบที่เขียนย่อจาก ผืนดิน แบบที่เขียนย่อจากพื้น พื้นดิน อะไรที่ย่อจากพื้นดินอ่ามาดู ทาส ก็คืออะไรคะ ผู้ยอมตนให้อยู่ใต้อำนาจใช่ไหมคะถ้าเราไม่ยอมใช่ไหมคะสู้หรือว่าเรา รักสามัคคีกันเราก็จะไม่เป็นทาสใครใช่ไหมคะลูกอ่าอันนี้นักเรียนก็โยงมาอ่าเดี๋ยวครูโยงมาตัวนี้ถ้าใครมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดนะอันนี้ครูไม่มีนะคะครูขออนุญาตใช้มือโยง นี่เห็นไหมคะโยงมาหาเลยค่ะผู้ยอม ตนให้อยู่ใต้อำนาจของคนอื่นใช่ไหมคะต่อไปเผลอ เผลอ นักเรียนเผลอไป เอ่ออะไรคะ เผลอเผลอเผลอ เผลออะไรดีอะเผลอนอนหลับไปตื่นมาไม่ทันอย่างเงี้ย ก็คืออะไรคะ ใช่ค่ะหลงลืมไปชั่วขณะ หลงลืมไปชั่วขณะนี้ก็โยงต่อไปโอกาสโอกาส อันไหนเอ่ยชวนทะเลาะใช่ไหมคะชวนทะเลาะ ไม่ใช่ เวลาที่เหมาะสม โอกาสโอกาสใช่ค่ะเวลาที่เหมาะสมต่อไปค่ะท้าทาย ใช่ค่ะชวนทะเลาะ แผนที่ แบบที่เขียนย่อจากแผ่นดินนะเด็กๆโยงนะคะต่อไปค่ะ อ่านตามครูนะคะ พระมหากษัตริย์ อธิบาย ข้าศึก กิจกรรม รุกราน ดูความหมาย พระเจ้าแผ่นดิน การทำงานร่วมกัน ล่วงล้ำเข้าไป ขยายความ ชี้แจง ศัตรู แล้วได้มาดู พระมหากษัตริย์ จะตรงกับอะไรคะ ใช่ค่ะ พระเจ้าแผ่นดิน นักเรียนก็โยงมาเลยพระเจ้าแผ่นดิน ต่อไปค่ะ อธิบาย ตรงกับคำว่าอะไรคะ ขยายความชี้แจง นะคะ ข้าศึก ก็คือศัตรู กิจกรรม กิจกรรม การทำงานร่วมกัน ใช่ไหมคะ ต่อแผนที่ ใช่ไหมคะ ลุกราน ลุกราน ล่วงล้ำเข้าไป ล่วงล้ำเข้าไป นะคะ อันนี้คือความหมายเรียนโยงให้เรียบร้อยนะคะ และก็อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูขอจบแค่นี้ ใครที่เอ่อทำไม่ทันนักเรียนก็เปิดย้อนไปนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ข้อ สาม ถึงข้อ สี่ ส่วนข้อ สอง คุณครูเฉลยให้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าจะดูทบทวนก็อีกครั้งหนึ่ง วันนี้คุณครูขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ